ติดยังวะติดแล้วเนะี่คือผมเหงาคือมันว่างแบบว่างจริงมันก็เลยแบบน,นะสักนิดผมก็จะไม่ได้ว่าเราไปเคยสัญญาในช้อปปี้ไว้ไหมเคยแหละเนาะก็ใช่ไหม หรือว่าอยู่ๆอ,อยากจะมาเองวะสวัสดีจ้าไม่ต้องนอนทุกคนบอกเลยไม่ต้องนอนห้าทุม่มใครก็นอนกันดึงคนมาไล่ด้วยดีกว่ะ ึ่งก็ไม่มีคอนเทนต์นะไม่รู้จะพูดเลยเหมือนกันหรือว่าไปแล้วดีกว่ามาไปแล้วดีกว ok ่ากอไคุณเป่ทำอะไรวะ, <c oughs> อะเออไม่ไม่ต่ถ้าพูดตรงๆก็มีความคิดถึงทุกคนบ้างอยู่คนเดียวมันก็เหงา เออมาแบบงงงงจริงเพรมันดีเลยมากเลยอะ่ะเซ็งวะ่ะกินข้าวกันยังครับกินแล้วแหละสี่ทุ่มห้าทุ่มกูถามทำไม ้ยเออว่ะดองแชทแล้วด,ด,ดนไว้ดีกว่าไว<ะ>้ลืมตอบลืมตอบโซทีซอรีซอร่ซอรีร่ b r อรรเรื่อเรามาหาคนไลฟ์ด้วยดีกว่าเราจะสุ่ม ไ,ไ,ไ,มไม่เอาดีกว่าจับไมนอนกันเหระคนดูเยอะไปอะ่ะผมว่ามันมันเกินไปมันเยอะไปหน่อยมันเขินละมันไม่ต้องละมันมันเขินละพูดเลยทุกคนมาเรามาหาอะไรคุยเล่นกันดีกว่า รีวิวรัฐบาลเหรอยังต้องรีวิวอีกอะรู้อยู่แก่ใจ้วไม่พูดดีกว่าทำไมในเมนมันดูไปคนละทางวะมันมันดีเลยหรือเปล่านี่ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น ไปกันใหญ่แล้วมั่วไปหมดแล้วทุกคนดูเยอะไปอะ่ะทุกคนเรามามีคอนเซปต์คอนเซปต์เรื่องผีวันนี้แบบวันนี้ก็ หนึ่งวันนี้ก็หนึ่งฉากเพื่อนผมแซวทุกคนผมโดนเพื่อนเซลคือเมื่อกีุ้่งคลองกับเพื่อนไปแล้วก็บอกเพื่อนมาแบบเออเพื่อนสำหรับวันนี้คูว่ากูกูไปแล้วไว้เราไว้เราค่อยคุยกันใหม่ดูกะแล้วแล้วไเพื่อนเพื่อนก็เข้ามาแซวว่ามึงงงไหมเออไปมึงกูก็งงเหมือนกันเลย ไม่คือแต่ตอนแรกว่า,าจะมาไลฟ์ก่อนแต่แบบว่าติดปัญหาต้องคุยกับเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยโดนเซล <c oughs> ดีเลยจนไม่รู้จะไปเรื่องไหนแล้วปวกระบาลปาะไ์ในไอจีมันต้องพูดล่วงหน้าเนาะพูดไปเลยอะ่ะมีอะไรก็พูดพูดไปเลยพูดไปเรื่อยๆ อยู่บ้านค่ะนี่อยู่บ้านเนอ้อมันไม่มีใครอยู่ที่นี่ทางนั้นเดเลย์ป็นาทีทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรลแล้วามาหาคอนเทนต์หนึ่งเรื่องดีกว่าไม่เอาเรื่องผีละมันมันมันไม่น่ากลัวมันแค่มันแค่เข้าออฟฟิศก่าไปปุ๊บนี่เสียงปิดประตูข้างบนเออแค่นั้นแหละแล้วก็เลยหันไปถามดิชาว่ามีใครอยู่ข้างบนวะ มันก็หันมาบอกว่ามึงอีกแล้วเหรอเหมือนวันนั้นที่กูได้ยินกันนะโดนเลยอะไรเงี้ยซึ่งเออัมก็เดิมเดิมหลูบเดิมเดิมหลอกก็หลอกใหม่ใหม่มึงหลอกปิดประตูอะไรเงี้ยซ้ำคอนเทนต์มันซ้ำฝากไปบอกผีด้วยคอนเทนต์มันซ้ำาล้วแบบหยอกๆยอนไปปิดประตูมันซ้ำ เออปิดประตูชัดมากจริงชัดแบบชัดชัดโคตรชรัดแบบเฮ้ยต่งสาเกิน คอนเทนต์แกล้งบิ uh, ๊กบูมเหะได้เลยโทรไปหาแม่งหน่อยจะรับกูบ่าว่าบีบีจเอสส่งหาณดลด้วยนะกัน่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีครับ อะกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรนะผีบ้านแล้ผีหลังบ้านบ้านนี่มึงเป็าปาไม้เละใช่เหรอเออคอนเทนต์เนี้ยเนี่ยบ้านเนี้ยตอนคอนเทนต์นี้คือสามไม้กูเดินกูเดินเข้าไปแล้วกูก็ดูๆของอยู่แล้วก็แบบเอ๊ะตึงกูเลยหันไปถามนิชาว่าเออมีใครอยู่ข้างบนหรอซึ่งในใจกูคิดว่ามันคงไม่มีแล้วมันก็บอกว่าแบบเออมันเคยได้ยินแบบนี้มาแล้วซึ่งมึงเคยไหม ไม่แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่พี่บอลบอกก็คือวันนั้นพี่บอลเป่าของบ้านหลังน,นั้นเหมือนกันแล้วพี่บอลก็บอกอย่างนี้แหละได้มีเสียงปิดประตูเนี่ยไอ้ซ้ำประตูเดิมๆพี่อยากเจอแบบไหนดีวะฮึอ่กูต้องเดือดนะอยู่่ทำไรน่ะอยู่ข้างบนเหรอใช่ครับชั้นสามเว้ยทำไรอยู่ทำไรข้างบนเนี่ยเอาไม่ชั้นสามนี้ที่ประจําผมเนี่ย <friendships> บ<ะ>้านหลังเนี้ย เนาะเอาลูกพี่มาคุยดิห้ไหน่ะห้องห้องไหนว่าเอาลูกพี่มาดิเดี๋ยวผมพาพาไปเลยเออเอาให้แบบมันไม่ทันได้ตั้งตัว อะไรนะพี่ชายผมอยากคุยด้วยพี่พี่ชายผมเป็น f c พอ่ะพี่ชายผมอยากคุยด้วยคุะมเนี่ยนะเอ้ยเฮ้ยัรเข้าอยากอะพคอะแล้วก็ไม่มาเล่นเกมกูเลยนะเอ้ยจูๆเกมอะไรเบาๆพูดเบาๆเฮ้ยเดี๋ยวไปหาพี่คนหนึ่ง พี่คนหนึ่งไม่อยู่ไม่ใช่เหรออ๋ออ๋อโอเครุ่เรื่องสวัสดีครับผมเป็นแฟนคลับพี่อยู่มานานนะครับติดตามตั้งแต่โอ้ยนานเลยนานจริงมาถึงเนะี่ยมึงเูลกูนานลาแล้วเมื่อไหร่จะกดกดออกไปเถอะพี่สวัสดีครับเฮ้ทุกคน เออมันก็ไม่มีอะไรลรวพอแบบเฮ้ยทำไรต่อดีวะแล้วมันก็ดีเลยอ่ะคือเมื่อกี้ไม่มีคนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันมันก็ดูจะคุยกันง่ายรู้เรื่องอะไรผมว่าผมควรไปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมควรบ่นอะไรดีวะวันนี้ไม่ได้เจออะไรพิเศษก็เลยนึกอะไรไม่ออกเลย อ๋อเออมีมีลาย E F M เงยหน้าโคตรหน้าโคตรหมองค้าอ่ะแบบแสงเข้าไม่ถึงเนี่ยก็คือแบบหูไม่ได้เลยแบบไม่ได้แบบบอดได้เลยแล้วก็ <laughs> เข้าลายไม่ทันส่งไปหายปัดเลยส่งไปหายปัด ปัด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 เซนสิบที่นเจนนวาปะวะมาเรื่องคุยแล้วมาเรื่องคุยกัแล้วเอาแล้วไม่แกลอะไรคุใช่ไหมเพื่อนผมผมได้รับเกียรติผมได้รับเกียรติจากเซเลมคนดังนะครับ วันนี้จะไปแกล้งนายกูใช่ไหมเพื่อนรู้ใชแกล้งมึงอยู่โอเควันนี้วันนี้ทำอะไรอยู่อไยู่นไปแล้วดอกหนึ่งนะมีความเหงาก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่อ่ะทำอะไรอยู่ดูตูนไหนวะนี่ดูตูนกับเล่นเกมอ๋ออยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านใช้เน็ตอะไรเนี่ยใช้เน็ตที่ไหนเนี่ยไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่ากระตุกแล้วกันเราไม่รู้ว่าเจ้าไหน อาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตแต่เอาเป็นว่าเกืมอาจจะกระตุก <Mart> น <a> ี่ w i ไ i ไม่ดีนี่แล้วอ่ะเนาะแชร์กันแวแชร์กันหลายเพื่อนแชร์กันหลายเพอมข้าใจได้เออพ่อแม่ดึงเน็ตกันมันเลยแหละเรื่องปกติก็อย่างนี้แหละใช่ครับทำใจเหงาแหละเหงาจริงกูจะนอนมันก็แบบมันตั้งใจนอนเงินไปมันก็นอนไม่ได้มันมันก็มันก็เออไลฟ์แล้วกัน เนี่ยเข้าใจได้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 อยู่ไหนอยู่ไหนนะอยู่บ้านเนี่ยอย่างอีกสองวันไปบริษัทฮะอะไรปะอีกสองวันนะไปบริษัทตัดอะไรวะฮะไม่ก็ไปนอนนู่นไงไปนอนออฟฟิศกูก็นึกว่าแบบไปบริษัทตัวเองเห้ยมึงไฮโซดิ่งไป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 ก็มีความไปบริษัทอ๋อออฟฟิศโอเคโอเคเจอกันเจอกันะดม อเอเอไม่เจอกันไม่เจอพูดแล้วแค่แหละไปไปไ,ปไ,ปไปมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะต้องกดวางเอวอ่ะใช่ใช่ต้องกูทๆๆๆ <c oughs> ทุตุทุตทุตุทุตุทคตุตุทดีุทุตต่ะุตุทุตุกุตุทตทุตุทุตม <c oughs> ไปดีกว่าไปแล้วหมดคอนเทนต์แล้วหงดจริงเพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรโดดเด่นที่ต้องเล่ามีแค่คอนเทนต์ปิดประตูซ้ำมามันน่าเบื่อเออแค่นั้นแหละไปแล้วบายบาย